คนอะไรไม่รู้โคตรน่ารักเลยพี่ พี่ชวนเขามาดูหนังกับผมได้ปะ งั้นเอางี้ พี่ครับ ไปดูหนังกับผมที่ห้องอะครับ
ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับญาติแล้วนะครับว่า จะให้ถอดเครื่องช่วยชีวิต หรือว่าจะให้ไปเองครับ
แม่เข้ามาเมื่อใด ก้าหัวใจเป้าก็ขึ้นมายังเก่า
แล้วตุ๊ปี้ฮู้ก่อเจ้าว่าตอนเนี้ยอ้ายเปิ้นอยู่ที่ไหนเจ้า
ถ้าลุงปี้มาเจอแต๊ ฮู้จะไปขอหวยตี้ใครแหม
ยายังจำสัญญาที่หื้ออ้ายไว้ได้แม่นก่อ
วันนี้ยาจะแต่งงานแล้วนะ
บางทียาอาจจะบ่มีโอกาสทำตามสัญญานั้นแล้วก็ได้
เขาไม่แต่งกับเฮียแล้ว เฮียไม่เข้าใจอ่ะ
ร่างอยู่ที่ไหน จะไปหา ว่าที่จะได้มันมาต้องเสียอะไร
ทำไมถึงกลัวคนจะลืมมึงอะวะ
ว่าจะพบ
ก็อยากให้มีใครบางคนอะ
และได้เห็น
จำเรื่องผมได้บ้าง
ว่าที่จริงแล้วคือเรา
กูอยากจะเตือนมึง
ข้าม
ว่าแต่งงานเนี่ยนะ มันแค่เริ่มต้นเว้ย
ที่ใดเรื่องมัน
แล้วพี่มีแฟนยังอะแอบชอบเขาเหมือนมึงอะพลอยล่ะ ไม่นุ่นอะ
โดยที่ไม่
ไม่ ผู้หญิงปะเนี่ย ไม่ เฮ้ย
จะฮักกันอยู่ด้วยกันไปจนตายมันบ่มีหรอก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับขอต้อนรับสู่รายการดุนดารานะครับแหม่ตะกี้เห็นไปแล้วมีอะไรจะถามครับคุณหอยครับ
ครับ
คือจริงๆแล้วก่อนจะเข้าเรื่องนี้ฮะภาพยนตร์เรื่องนี้จะฉายพรุ่งนี้แล้วนะครับหนังเรื่องโฮมเนี่ยผมขอถามอย่างหนึ่งหลังจากรักแห่งสยามไปแล้วยังมีผลงานอะไรก่อนที่จะมาถึงโฮมบ้าง
ครับ ครับ ทำหนังสั้นในฝันหวานนายจูบแล้วก็หลุดสี่หลุดฮะ
ครับ อืมทำไมไม่ทำหนังเต็มหายไปกี่ปีจากเต็ม
ห้าปีเลย
ห้าปีเลย
ห้าปี
ห้าปีเลยเหรอ
เอ
ใช่ครับ
อ
โอ้ยนานนะนั่นน่ะ
ทำไมทำไมทำไมไม่คิดทำหนังหนังยาวตั้งแต่สี่ปีที่แล้ว
ครับ หนังยาวมันมันใช้ต้องใช้แรงบันดาลใจเยอะ
ครับ
แล้วก็เหมือนกับว่ามันเป็นงานที่ละเอียดมากๆแล้วเวลาทำงานเราทำแบบอยู่กับมันอะอยู่อยู่จริงๆเลยคือสองปีที่ทำเรื่องนี้คือไม่ได้ทำอย่างอื่นเลย
ครับ
สองปี
ใช่
เตรียมงานสองปี
ก็ทำบททำอะไรอย่างเงี้ยก็ทำอย่างอื่นไปด้วยแหละแต่ตอนถ่ายปีหนึ่งเนี่ยไม่ไม่ได้ทำมาหารับประทานอะไรละก็คือ
อ่า อืม อืม
ไม่มีเลยอ่ะทำอย่างเดียวเลยเหรอครับ
เออ
อย่างเดียวเลยครับวันๆก็เอ่อยังไงอ่ะพอเขียนบทเสร็จเตรียมงานเตรียมงานเสร็จไปถ่าย
เออ
ครับ
ไปถ่ายเสร็จน้ำท่วม
อ่าน้ำท่วมนั้นได้พักพักนิดนึง
อ๋อมันมีน้ำท่วม
ฟังดูเหมือนวิจิตรมันมีน้ำท่วมอ่าน้ำท่วมก็ตัดไปเรื่อยๆตัดเออเรื่องนี้หนักเรื่องตัดมากกว่าตัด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 ไปเรื่อยๆ
อ่า อ่า อืม อื
อืม
ม
จนจนสำเร็จนี่แหละครับ
อืมจนได้แรงบันดาลใจมาสี่ปีล้วนๆ
สี่ปีล้วน็
เต มๆกับหนังเรื่องนี้ชื่อโฮม
ๆครับผม
อืม
ชื่อโฮมทำไมชื่อโฮมอะครับ
หนังเรื่องโฮมโฮมภาษาอังกฤษตรงตัวแปลว่าบ้านบ้านบ้าน
บ้านฮะ
บ้าน บ้าน
ใช่เป็นเรื่องบ้าน
เห็นคำถามเยอะ
มันเป็นเรื่องบ้านนะฮะเรื่อง
จ้าเรื่อง
คำถาม
บ้าน
บ้าน
เยอะเลยรีบพูดไปหน่อย
มีบ้านอยู่
ไม่ไม่เหมือนที่อื่นฮะไอพี่รีบพูดพี่ใจเย็นๆพี่
อ๋อเหรอ ผมเห็นคำถามมันพรืดลงมาขนาดนี้โอเค
ไปเรื่อยๆหนังของพี่วันนี้เราโปรโมทให้ทั้งรายการเลย
โอ้ยินดีมากเลย
อ่า
โฮมมันแปลว่ามันน่าจะแบบบ้านแต่
เออ
บ้านนะฮะแต่ด้านด้าน
ว่า
อ่าหอยจะไม่เข้าใจหอยอยู่ใน
อ่ะ
ได้ได้ฮะผม
รู
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อยู่ในรูผมเป็นตุ่นตุ่น
ฮะ
อ่า
นะฮะ
อ่ะโอเคอ่ะจริงๆแล้วมันว่าด้วยความรักความสุขความทรงจำสิ่งเหล่านี้มันคือว่า
ครับ
เราอยู่ที่ไหนถ้าเรานึกถึงคนที่เรารักหรือคนที่เราคิดถึงบางทีเราก็รู้สึกว่ามันเหมือนเป็นโฮมในใจเราเป็นบ้านเราสถานที่ที่เราเคยไปแล้ว
อืม อืม
มีความหลังมีอดีตที่ดีๆอยู่ตรงนั้น
อืม
แล้วเรามีความรู้สึกว่ามันอบอุ่นมันแบบว่าอยู่แล้วมันมีความสุขอ่ะนั่นก็คือบ้านอะไรอย่างเงี้ยหนังเรื่องนี้มันพูดถึงภาวะเช่นนั้นความทรงจำดีๆอะไร
อืม อืมคุณมีความทรงจำดีๆอะไรเกี่ยวกับบ้านคุณบ้างไหมฮะ
อืม เคยมีตอนที่หอยหอยหกล้มแล้วหัวฟาดตรงนี้ ตรงเนี้ยของบ้านนะล้อมรั้วไว้เลยอ่ะหอยหัวฟาดตรง้นี้
โอ ย
เอ๊ะหอย
ชอบอ่ะ
หอยมาฉี่ตรงนี้
เออหอยมันฉี่ตรงนี้
อะไรอย่างนี้เป็นต้น
ทำไมไปฉี่ในบ้านเขา
อ่าผมต้องจองที่
เออหาห้องน้ำไม่เจอ
โอ้โห
ไว้ก่อน
เออ
นะฮะ
ครับ
ก็เป็นเกี่ยวกับบ้านมันจะเป็นหนังหนังอะไรฮะหนังเศร้าหนังรักหนัง comedy โรแมนติกอะไรอย่างเงี้ย
มันเป็นโรแมนติกดราม่าเออแต่ว่ามันก็มีความอารมณ์ขันอยู่ในนั้นนะ
อืม
ที่มันจะดำเนินเรื่องไป เอ่อแต่ว่ามัน มันเป็นงานที่อย่างที่ว่ารักแห่งสยามมันคืองานหนังรักโรแมนติก
ครับ
อ่า
อืม
มีดราม่าประมาณหนึ่งมันว่าด้วยความรักความหวังอะไรอย่างนี้แต่หนังเรื่องนี้มันจะไปอีกเรื่องหนึ่งละมันจะพูดถึงว่าภาวะที่ไม่มีความรักไม่มีความหวัง
อืม ไอ้ยะ
ภาวะที่เราต้องสูญเสียแล้วเราต้องเดินข้ามอุปสรรคนานาในชีวิตไปเนี่ย
อืม
เราจะทำยังไงโดยที่ไม่มีสิ่งเหล่านั้น
ทำหนังประเภทนี้เรื่องครั้งแรกด้วย
อะไรเงี้ย ใช่ดราม่ามากๆเลยเนี่ย
แล้วมันมาจาก มันมาจากประสบการณ์ชีวิตของเราไหม
มีประมาณหนึ่งมีส่วนหนึ่ง
อืม
ประมาณ เยอะเปอร์เซ็นต์อยู่นะแต่ว่าก็อ่าไม่ใช่เรื่องที่เราเจอมาด้วยอะไรทั้งหมดบางทีเป็นเรื่องของคนใกล้ชิด
อืม อ่า
คนที่เราเคยเห็นคนตรงนั้นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
มันก็เลยมาอยู่ในภาพยนตร์เรื่องนี้
ครับผม
ในแต่ละซีนแต่ละฉากเนี่ยก็จะมีกลิ่นอายเพราะว่าเห็นเห็นบอกว่าในระหว่างนี้เนี่ยเก็บข้อมูลมาเยอะใช้เว่ลาสองปีในการที่กว่าจะทำมาจนจบเรื่องนี้
ใช ครับ
อืม
นะฮะนานนะในสองปีนี้เจอกันเยอะมากเลยนะจริงๆแล้วว่าจะเจออุปสรรคต่างๆเจอเรื่องราวเจออะไรต่ออะไร
นานมาก ค่ะ ใช่
จะมาหลอกผมอีกไหมครั้งที่แล้วผมจำได้นะฮะผมดู
<laughs>
teaser พี่มะเดี่ยวเรื่องรักแห่งสยาม
ครับ ฮะ
มันเป็นหนังเรื่องความรักน่าจะสดใสอาจจะเป็นแนวแบบว่าเซ็นเตอร์พอยต์
อ่า
อ่าดูตอนนั้นเป็นเพลงของคุณนายคุณที่คุณ
คุณคิววงฟรัว
คิววงฟัวร้องหนัง
ฮะ
วัยรุ่น
เออ
ยังไงก็วัยรุ่น เชื่อไหมว่าตอนนั้นผมผมไปดูปั๊บเนี่ย ผมเก่งจนปวดเข่าเลย
อึ้ง มันเกิดอะไรขึ้นฮะ
คือจริงๆว่าพี่ไม่ได้ตัดเรื่องราวทั้งหมดให้ผมรู้ว่าธรรมดาหนังตัด teaser ใช่ไหมก็ต้องรู้ว่าแอบนั่นน่ะอ่า
อ่าอ่า อ่าฮะฮะ
ไปเห็นอ่า ของพี่ไปปั๊บมีอุ๊ยใช้คำว่าอุ๊ยไม่ใช่แอ
อ่าอุ๊ยมีอย่างนี้ด้วยเหรอ
อุ๊ย อย่านะ ไม่ใช่หรอก
อ่า
จริงหรือเปล่า
ไม่นะ
นั่นไงกูว่าแล้วมันเป็นอย่างเงี้ย
<laughs> นั่นไง
คือผมดูหนังรักแห่งสยามคือผมอย่าไม่ใช่นะ
เออ
เออ
อย่านะมันมีซีนที่แบบเอ้ยจะไม่ใช่อะใช่อ่ะเห็นนอนด้วยกันเออไม่ใช่ยังไม่ใช่ยังคุยกันเหมือนพอสุดท้ายหลังปุ๊บจุ๊บปากกันเท่านั้นแหละ
เออ อ่า เอาเอาอืม อู
คำนั้นแหละออก
้
อ๋อ
มาพี่พี่มะเดี่ยวหลอกเขา
หลอกเขาเลยอ่ะ
เดี่ยวหลอกเขาอ่ะแล้วทำให้เรารู้สึกว่าหนัง หนังเดาเดาไม่ได้หนังเรื่องนี้จะตัดมาหลอกผมอีกไหมว่าเนี่ยเป็นความรักของบ้านแต่ถ้าบอกไม่ได้อย่าบอกเพราะว่าอาจจะอยากจะซ่อนความสนุกไว้ในนั้นหรือเปล่า
อืม อืม อ่ามันไม่ได้หักมุมกันขนาดแบบรักแห่งสยาม
อืม
มีขนาดไหน มันจะมีมากกว่านั้น
ไอ้เห็นนะเห็นนะเอาอีกแล้ว
อ่าเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย ก็ลองดู
ไปอุ้ยใช่หรือเปล่าไม่นะอ๋อ
แต่แต่มันมีอยู่อย่างหนึ่งคือว่าตอนเราทำรักแห่งสยามพอออกไปเสร็จปุ๊บแบบคนบอกโอ้ทำไมถึงอย่างงี้พูดเหมือนคล้ายๆพี่หอยพอทำเรื่องนี้เสร็จอย่าหลอกกันอีกนะถ้ามันถ้ามันไม่ไม่ถ้ามันไม่เก๋กูไม่ไปดูอะไรอย่างนี้เออ
อืม ใช่มันหลอกใช่ไหม
อ่า
อยากดูอยากดูเขาอ่า
เอ
อะไรกันเอ อ
แต่จริงๆหนังเรื่องนั้นไม่ได้ดูออกมานะเนี่ยคือผมว่าถ้าสมมติบอกเลยเนี่ยคนจะไม่เข้าไปดูไม่ให้ลูกเข้าไปดู
ฮะ ในยุคนั้นในสมัยนั้น
ใช่ไหม แต่ตอนนั้นพอหลังออกมาโอ้โหถล่มทลายต้อง
ใช่
ไปกันใหญ่
ดู
ต้องดู
ฟัง
ฮะครับ
มันต่อยอดกันนะสำหรับหนังเรื่องนี้
อย่างที่บอกว่าคอนเซ็ปต์มันมันต่อยอดมันคล้ายๆกับว่าเชื่อมโยงกันมาแต่ถามคือมันโตขึ้นอ่ะมันเป็นลักษณะของการ
อืม อืม
การที่แบบว่าพัฒนามากกว่าในเรื่องของความคิดแล้วก็เทคนิค
พัฒนามาแล้ว ครับ
ฮะแต่ถามว่าเรื่องราวทั้งหมดมันจริงๆมันแทบจะ ยืนอยู่ตรงข้ามกันเลยอันนั้นบอกมีรักย่อมมีหวังไอ้นี่ไม่มีรักไม่มีหวัง
อ่า
โอ้
ชีวิตมึงจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย
พอครั้งแรกเรื่องมีรักต้องมีหวัง
แต่มันเริ่มด้วยความรักก่อนนะแล้วค่อยความสุขกับความทรงจำ
อ่า
ใช
นะแปลว่ามันต้องมีเกี่ยวกับความรักสิ
่
เอ่อมันเป็นความรักที่
อืม
บางครั้งความเจ็บปวดเนี่ยมันคือความฝังใจเน่แล้วมันก็คือกลายว่าเรามีความสุขลึกๆอยู่บางครั้งที่เรานึกถึงเรื่องเก่าๆ
อืม อืม
อื
อะไรอย่างนี้ที่ทำร้ายเรา
ม
ครับมันก็มีบางคนที่ชอบทางด้านนั้น
แน่เรื่อง อ่าซาดิสอ่อน
ชอบ ซาดิสอ่อนๆชอบโดนทำร้ายชอบเจ็บใจ
ผมว่า ผมว่าไม่ซาดิสเนี่ยคนไม่ไม่ดูเดี๋ยวนี้ต้องนิดนิดนะพี่
ๆฮะฮะ
เออมันต้องมีของ
แล้วทำไมเมื่อกี้เห็นในหนังในส่วนใหญ่แล้วจะเป็นทางเชียงใหม่
ใช่ครับ
เป็นคนเชียงใหม่ด้วยหรือเปล่าเลยเลือกบ้านเราจะได้ทำงานที่บ้าน
ถูกต้องแม่นแล้ว ใช่ใกล้ๆบ้าน
จริงป่ะ <laughs> จริงเหรอ
เอ่อมันพูดถึงความสุขความทรงจำใช่ไหม
อืม
แล้วมัน เรามีความทรงจำที่นั่นเยอะเกิดและเติบโตอยู่ที่นั่นทุกวันนี้ก็ยังอยู่
อืม อืม
ไปไปมาๆอยู่แล้วก็อ่า บรรยากาศดีอะไรก็สวยคือทุกคนน่ะไปถ่ายหนังที่เชียงใหม่กันแล้วก็คือก็ก็ใช้บรรยากาศอะไรอย่างเงี้ย
อ่า เยอะไม่รู้ ใช่บางทีไม่ได้เกี่ยวหรอกแต่ก็พยายามไปขึ้นเชียงใหม่ให้ได้
ไปอะไรอย่างเงี้ยแต่อันเนี้ยแบบ
กลางคืนมันสนุกไงหอยพยายามจะถ่ายหนังเชียงใหม่ตลอดอ่ะ
ใช่พี่ warm up ใช่
กลางคืนสนุกมากอ่ะกลาง
warm up
วันถ่ายให้เสร็จเร็วๆเร็วๆเร็ว
warm up มัง Warm Up Monkey Good View Riverside
ใช่ โอ้เจอกัน
ๆของเขา
ใช่
ทางนั้นเลย
ก็เลยคิดจะไปทีถ่ายหนังที่นั่นและ character ตัวละครก็จะเป็นแบบนั้น
ครับแต่คราวนี้แบบว่าหนังเรามันไม่เคยแบบว่ามีแบบประตูท่าแพดอยสุเทพคูเมืองไม่มีเลย
อืม
มีไม่มีแต่มีคน นักแสดงทุกคนส่วนใหญ่จะพูดภาษาเหนือคือเป็นเรื่องของคนที่นู่น
เป็นคนเหนือหมดเลยไหม
เป็นคนเหนือหมดยกเว้นพี่เจมส์อ่าพี่เจมส์เป็นคนใต้ตามท้องเรื่องที่ไปอย่างเงี้ยครับ
ครับ
อืม
ครับผม
อืมแล้วเลือกนักแสดงไงเพราะผมจำจำได้ว่ารักแห่งสยามส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเด็กใหม่เกือบทั้งหมด
ครับ
ในเรื่องนี้
อันนี้เด็กใหม่กันสองสามคนนอกนั้นเป็นนักแสดงที่เราคุ้นเคยกันมาก่อน
ครับ เคยเห็นอยู่แล้ว
เคยเคยทำงานอย่างพี่เจมส์เคยทำงานด้วยกันตอนทำละครด้วยกัน
ครับ
อืม
อ่านุ่นก็เป็นเพื่อนกัน
อืม
พี่แมวหรือว่าอาตุ้ยตุ๋ยก็พี่พี่น้องๆที่มหา
อืม
ครับ
ลัยเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย
ผมผมงงอย่างหนึ่งคือพอไปดูไปเห็นตุ้ยตุ๋ยในหนังอย่างนั้นที่เขาเป็นคนตลกโปกฮามาก
ฮะ ฮะ
มีบทตบลูกอะไรผมดูใน teaser นะแบบเฮ้ยพี่เลือกมันเอ่อคุณเขาทำไม
อ่าฮะ
ไม่
มีอะไรครับ
มันไม่เข้ากับหนังเลย
ยังไงเหรอ
เขามีความสามารถในการแสดง
มัน เขามี ตลกนะแต่นี่มันเกี่ยวเรื่องกับเฮ้ยโรแมนติกรักเขาจะยังไงได้
เอ้ยความจริงมันมันมันไม่ได้ดราม่ากันอย่างเดียว มันมีสีสันของความตลกความสนุกสนาน
เออผม เออเพราะคุณไม่ได้ตัดมาให้ผมเห็นเลยว่ามันต้องอ่าผมว่าไม่รออีกแล้ว
อ่า เดี๋ยวมันมีมันก็มีมุกมีอะไรของมันอยู่อะไรเงี้
ครับ
อืม
ยครับครับผม
แต่เดี๋ยวเอางี้เดี๋ยวช่วงหน้านะฮะผมว่ามาพบกับนักแสดงในเรื่องบางส่วนนะฮะแล้วอยากผมอยากจะรู้เหมือนกันว่าทำไมคุณจึงเลือกตุ้ยตุย
จ้ะ อ่า
แล้วผมรู้สึกในหนังเรื่องนั้นคุณนุ่น
ครับ
ผมว่าเขาเนี่ย
โอ้เล่นได้ดีมากเลยนะ
มาเล่นได้ดีมากๆเดี๋ยวจะคุยกัน
สุดยอด
แล้วทำไมถ่ายใช้เวลาถ่ายทำอะไรต่ออะไรอยู่ประมาณเกือบปี
ถึง อืม
อ่าฮะ
เกือบปีป่ะฮะ
ใช่ใช่ครับ
เออทำไมมันนานขนาดนั้นอ่ะหนังเราเนี่ยถ่ายกันสองวันก็เสร็จแล้วนะ
เนี่ยทำหนังอย่างนี้ ใช่ เป็นหนังสั้นแค่เนี้ย
ฮะ อะไรเหรอครับ
หนังสั้น
เฮ้ย ไปไหน เออ โอเคครับ โอเค ไปไป
ตรงแล้ว
ต่อไป
อ่า
ขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
เออนะครับ
ครับผมอย่าลืมนะฮะเรื่องนี้เข้าพรุ่งนี้ใครอยากได้ดูหนังอีกผลงานของพี่ประเดี่ยวนะฮะพรุ่งนี้มีแน่นอนนะฮะ
เออติดตามพรุ่งนี้เลยนะฮะ ไปกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาดูดาราสักครู่เดียวครับ